ผ่านไปแล้วครับกับเซตที่สองของอิดนะครับ ดูจากการแต่งตัวรู้เลยว่า ไม่ได้อยู่เมืองไทยแน่นอน จะหนาวไปไหนนะครับผม แต่ชุดเท่ดีครับชอบครับ สวยดีครับผม คราวนี้เรามาดูไอ้มดเขียวของเราบ้างดีกว่า ชันลงค์หรือบูดาเปสต์ครับ มีแฮร์ริบด้วยนะ นี่ อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย เด็กแว้น แว้นหรือสกอยครับ เอ้ยเลอบี้ป่ะ น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับ แหม คราวนี้เดี๋ยวน้องต้องมาดูกันว่าพี่ออฟถ่ายออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม ไว้ติดตามชมกันเนาะ
แล้วพบกับพวกเราทั้ง สิบสอง คนได้ใหม่ในเบื้องหลังการถ่ายนิตยสารแพรวนะครับ ในช่วงหน้ากับ True Moments ครับ
คุณพร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปกับความฝันก้าวต่อไปของพวกเขา สิบสอง นักล่าฝัน True Academy Fantasia Season หก กับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรก True เอ เอฟ หก ทัวร์คอนเสิร์ต The Terminal จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมออกปฏิบัติการทั่วประเทศ ภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ณ เจริญศรีคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น สี่ ภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ณ ห้องประกายเพชรชั้น สอง โรงแรมแกรนด์ไดมอนด์ ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ ห้องบ้านล้านตอง อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ชั้น สี่ รอบเดียวเท่านั้น เวลา สิบแปดนาฬิกา บัตรราคา แปดร้อย ห้าร้อย และ สามร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ร่วมเดินทางไปกับพวกเขากับความฝันครั้งใหม่
ก็เมื่อกี้สนุกมากค่ะเมื่อกี้ถ่ายถ่ายแบบเซตแรกเซตสัมภาษณ์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มี พี่ๆทีมงานมาสัมภาษณ์แล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ <laughs> หนึ่งชั่วโมงเต็ม แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปถ่ายอีกเซตหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังทยอยถ่ายกันอยู่ทอยซับหน้าเติมแต่งหน้าเติมผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบางส่วนกินข้าว แล้วก็ข้างนอกก็มีแฟนคลับอยู่ประมาณหนึ่งทั้งที่วันนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเราอยู่ไหน แต่ว่าก็เออก็ดีใจมากก็มีคนมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองติดตามหนังสือแพรวดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเราจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ก็รอดูกันนะคะ <laughs>
สวัสดีครับมาเจอกับกิจนะครับ ตอนนี้ก็กิจเปลี่ยนชุดพร้อมที่จะถ่ายกับแฟชั่นเซตเดี่ยวแล้วครับ รอออฟครับ ตอนนี้ออฟกำลัง เขียวอยู่ในฉากอยู่ครับ รอซะเขียวเลย ไม่ใช่ ก็ติดตามกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้คือ อากาศดีมากครับ ไม่ค่อยร้อน เสื้อผ้าเหมาะกับอากาศวันนี้มากครับ ติดตามแล้วกันว่าการถ่ายแบบของกฤษและเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะคะก็คือมีพี่ทีนะคะมีน้องแอนแล้วก็มี Zani นะคะก็สนุกมากเลยเป็นเซตแบบเท่ๆนะคะก็คือเอ่อให้ถ่ายแบบหน้านิ่งๆแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบว่าดูดูขรึมแต่ดูมีมาดอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นแฟชั่นที่ออกมาแล้วสวยมากเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ไปเห็นภาพนะคะก็สวยมากอืม เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะคะในคอลัมน์นะคะ
ตอนนี้นะคะนิวก็มาถ่ายหนังสือแพรวนะคะ การเอ่อการถ่ายแฟชั่นวันนี้มี สาม เซตนะคะ ซึ่งเซตแรกที่นิวได้ถ่ายไปก็คือถ่ายเอ่อภาพสัมภาษณ์นะคะ ภาพสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นแบบว่าแนวเรียบๆเท่ๆเก๋ๆนะคะ ก็ชอบมากเสื้อผ้าแบบดูดีมากเลยค่ะรองเท้ารองเท้าแบบว่า เลิศแบบ character นี้ก็ต้องเป็นคน friendly นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ส่งสายตาปิ๊งๆวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยแหละซูมเข้ามาซูมเข้ามา อืมตาโตเป็นไข่ห่านเลยค่ะ
ค่ะและสำหรับ หนูนะคะจากการที่ได้ถ่ายทำไปแล้วนะคะสามเซตก็รู้สึกว่ามันแบบหน้ามันต้องนิ่งเพราะว่า เราเราจะเป็นที่เราจะทราบเลยนะคะว่าหนังสืออะไรเนี่ยต้องการการโพสท่าแบบไหนนะคะอย่างเช่นหนังสือแพรวเนี่ยค่ะต้องแบบประมาณ หน้าแบบลอยๆนิดนึงอะค่ะจะแบบ ไม่ได้นะคะมันไม่เข้ากับเซตหนังสืออะไรอย่างนี้ค่ะก็วันนี้ก็แบบออกแนวแบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ ค่ะ แล้วเซตต่อไปนะคะจะเป็นเซตอะไรแต่เซตที่ผ่านมาค่ะเป็นเหมือนกับชุดกีฬาค่ะสีเขียวแบบโจเลนเจอร์นะคะ <laughs> เนสปอร์ตนะคะ ค่ะ เซตนี้ก็เป็นแบบออกแนวแบบ เมืองนอกเมืองนอกนะคะ <laughs> เซตต่อไปจะเป็นเซตอะไรต้องติดตามนะคะแต่ตอนนี้นะคะพี่ชายของหนู